ใช่ไหม
สวัสดีค่ะท่านรัตดาค่ะท่านรัตดาแซ่ลีนะคะ
สวัสดีค่ะคุณถนอมคุณเอกค่ะ
ค่ะ
เออ
ยังมีปัญหาไปตามกวนใจท่านอยู่
กวนใจไหนเรานี่ที่ปรึกษารายการคนสำคัญเลยท่านรัตดาแซ่หลีเนี่ย
<laughs> อ๋อ ไม่ถือไม่ถือว่าเป็นการกวนใจนะคะท่าน
มาปฏิบัติหน้าที่
<laughs> ปฏิบัติหน้าที่หน้าจอ
ค่ะ
ท่านเกษียณแล้วในฐานะโฆษกประกันสังคมวันนี้ชาวบ้านก็มีปัญหาก็อาศัยท่านเป็นที่พึ่งอยู่นะยังได้อยู่ใช่ไหมครับ
เหรอ
พอได้ค่ะแต่ก็มีโฆษกใหม่แล้วนะคะ
โฆษกใหม่บางทีท่านอาจจะไม่ว่างอะละท่านพอจะมีเวลาเมื่อวานนี้มีคำถามจากคุณชาติชายนะเจ้าตัวเข้ามาไหมวันนี้ครับ
ติดต่อไม่ได้ค่ะ
เออก็เลยเกิดผมก็เจอคุณผู้ชมก็สงสัยเหมือนกันแกบอกลูกชายเนี่ยทำประกันมาตราสามสิบสามนะครับแล้วก็ลูกเสียชีวิตนะฮะซึ่งปรากฏว่าประกันจ่ายให้แค่เพียงแปดปีเท่านั้นเองแกก็สงสัยว่าทำไมคนอื่นได้สิบปีกรณีเสียชีวิต
ใช่แต่ว่าเขาบอกว่าเขาเบิกล่วงหน้าก่อนหนึ่งปีนะคะรับล่วงหน้าไปแล้วหนึ่งปีอะไรเงี้ย
นะครับ ครับ
ค่ะ
เออก็นี่เสียชีวิตจากการทำงานหรือเสียชีวิตในขณะที่ไม่อยู่ในการทำงานแล้วเขามีประกันสังคมนะครับที่เขาจะได้รับสิทธิ์เนี่ยสิทธิ์มันมีอะไรบ้างยังไงบ้างและแตกต่างกันยังไงครับท่านรัตดาครับ
ค่ะก็ที่เคยเคยบอกไว้นะคะว่าประกันสังคมดูแลอยู่สองพรบนะคะคือพรบกองทุนเงินทดแทนจะดูแลลูกจ้างที่เจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานให้แก่นายจ้างและก็พรบประกันสังคมที่ในที่ลูกจ้างนายจ้างส่งเงินสมทบเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนั้นจะดูแล
ค่ะ
นอกงานที่ไม่ได้เจ็บไม่ได้เจ็บป่วยในงานนะคะแล้วก็คลอดบุตรอะไรพวกนั้นนะเจ็ดกรณีนั้นคือกองทุนประกันสังคมเพราะฉะนั้นต้องแยกออกสองอย่างของกองพรบนะคะ แต่ที่นี้เคสที่ถามเข้ามาเนี่ยของนายสุรเดชที่เสียชีวิตนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เขาเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ห้าเก้า ซึ่งกฎเป็นกฎหมายเก่าห้าเก้านี่กฎหมายเก่าจ่ายอยู่แปดปี
ครับ อืม
นะคะ กฎหมายใหม่เริ่มเก้าธันวาหกหนึ่งจ่ายสิบปีค่ะเพราะฉะนั้นช่วงที่ช่วงที่นายสุรเดชเสียชีวิตเนี่ยเป็นช่วงที่ใช้กฎหมายเก่าอยู่
อืม
นะคะแล้วก็ทายาทมีอยู่สองคน
ครับ
ทายาทสองคนเนี่ยคือเงินเขาจะได้รับทั้งสองกองทุนแต่กองทุนประกันสังคมจะได้รับเฉพาะบำเหน็จบำนาญที่เขาส่งมาแต่กองทุนเงินทดแทนเนี่ยจะได้รับตามกฎหมายก็คือเงินทดแทนหกสิบปีไอ้หกสิบเปอร์เซ็นต์หรือ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เพื่อเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะกฎหมายใหม่ ซึ่งทายาทมีสิทธิ์ขอรับล่วงหน้า และ ขอรับล่วงหน้าทุกปีโดยมีเงินส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ แต่ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้คิดว่า สองเปอร์เซ็นต์ เลยจากเงินก้อนนะคะคิดเป็นอัตรามาเรื่อยๆเดือนหนึ่งสองสองสามสี่อะไรใหม่นะคะซึ่งเป็นเงินที่ขอรับล่วงหน้าเราจะคิดแบบนี้ไว้นะคะซึ่งทายาทเขาขอรับมาตั้งแต่ปีแรกขอรับทุกปี
ครับ
เป็นรายปีทุกปีทุกปีนะคะจนครบปีหกหกแล้วเขามาขอรับล่วงหน้าแล้วซึ่งจะครบแปดปีวันที่ยี่สิบแปดมกราคมหกเจ็ด
ครับ
อันนี้ขอรับล่วงหน้าไปหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะได้รับเงินอ่าของเขาเนี่ยทุกเดือนทายาทสองคนหารกันเนี่ยทุกเดือนเขาก็ได้รับไปหมดแล้วค่ะจนถึงปีหกเจ็ดเพราะเขาขอรับล่วงหน้าส่วนเงินกองทุนที่เขาเป็นกองทุนประกันสังคมที่เขาได้รับบำเหน็จนี่นะคะมันมีเงินที่เขาส่งในกรณีบำเหน็จ
ครับ อืม
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เขาเก็บไว้เนี่ยมีอยู่ ห้าพัน กว่าบาทซึ่งทายาทสองคนนี้แบ่งกันไปแล้วคนละครึ่ง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นประกันสังคมอ่ะทั้งสองพรบจ่ายให้เขาครบถ้วนหมดแล้วค่ะ
อ๋อเพราะงั้นเป็นกฎหมายเก่ากฎหมายใหีม่เนาะนะครับ
อืมแกคงไม่เข้าใจเพราะว่าแกรับล่วงหน้าไปหนึ่งป
ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
คือคือทายาทเขามีสิทธิ์ขอรับเป็นรายปีนะคะเป็นรายปีเพราะฉะนั้นกองทุนเงินทดแทนที่เจ็บตายเนื่องจากการทำงานเนี่ยเขาจะสามารถขอเป็นรายปีรายปีพอครบปีเขาก็มาขอของปีใหม่ต่อไปข้างหน้าปีใหม่ต่อไปข้างหน้าซึ่งปีสุดท้ายเนี่ยเขาครบวันที่ยี่สิบแปดมกราคมหกเจ็ดเนี่ยเขาขอไปครบแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเขาเป็นกฎหมายเก่าเขาได้รับแค่แปดปีนะคะเพราะเขา
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ตายปีห้าเก้ากฎหมายใหม่ปีหกหนึ่งนะคะ
โอเคซึ่งรายนี้เนี่ยเพิ่งทำงานได้นะจะไม่ถึงปีเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะไม่ไม่นานค่ะเพราะว่าเงินบำเหน็จมีอยู่แค่ห้าพันกว่าบาทเองค่ะ
เออ ครับไม่นาน ครับเอ๊ะท่านรัตดานี่ถามเป็นความรู้ต่อกับคุณผู้ชมนะครับ
อืม
กรณีที่ผู้เอาประกันเสียชีวิตเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมสี่สิบมสามสิบเก้ามสามสิบสามเสียชีวิตเนี่ย ทายาทเนี่ยที่จะได้รับเงินนะครับจากผู้ตายเนี่ย ผู้เอาประกันจะต้องเป็นคนที่หนึ่งถ้าระบุไว้ว่าเขาจะให้ใคร คนนั้นจะเป็นคนได้ถูกต้องไหมครับ
มันจะมีเงินค่าทำศพซึ่งซึ่งเงินค่าทำศพเนี่ยไม่ได้บอกว่าใครระบุไว้แต่เงินค่าทำศพจะเอาเป็นข้อเท็จจริงว่าใครเป็นผู้จัดการศพคนนั้นรับ
อืม
เช่นอาจจะทายาทไม่ได้จัดการศพแต่นายจ้างจัดการศพให้นายจ้างมีหลักฐานว่าได้จัดการศพให้ลูกจ้างคนนี้นายก็ต้องจ่ายให้นายจ้างแต่เงินตามสิทธิ์ไม่ว่าสิทธิ์กรณีพรบเงินทดแทนหรือพรบประกันสังคมต้องจ่ายให้แก่ทายาทบิดามารดาสามีภรรยาและบุตรนะคะแต่ที่นี้จะมีเงินบำเหน็จบำนาญกรณีกองทุนประกันสังคมเนี่ยค่ะที่ถ้า
อืม
ครับ
เขาไม่มีทายาทเขาอาจจะเขียนระบุไว้ให้ใครก็ได้อะค่ะหรือว่ามีทายาทก็อาจจะเขียนเช่นเหมือนคล้ายๆพินัยกรรมอะค่ะ
อืม
แต่กองทุนเงินทดแทนต้องแก่ทายาทนะคะหรือว่ากองทุนเงินทดแทนถ้าไม่มีทายาทจริงๆสมมติว่าพ่อแม่เขาตายตั้งแต่เด็กแล้วก็ปู่ย่าตายายเนี่ยเลี้ยงมาใครเป็นคนเลี้ยงใครเป็นคนอุปการะเราเรียกว่าแล้วตอนนี้พอโตขึ้นเขามาทำงานเขาก็ส่งเงินให้ปู่ย่าตายายเนี่ย ทุกเดือนทุกเดือนถือว่าปู่ย่าตายายเป็นผู้อยู่ในอุปการะของผู้ประกันตนของลูกจ้างรายนี้เพราะฉะนั้นเงินทดแทนเนี่ย
ครับ อืม
ผู้อยู่ในอุปการะสามารถขอรับเงินได้ค่ะถือว่าเป็นทายาทเหมือนกัน
อืม อันนี้เป็นกรณีพิเศษเลยเนาะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นเงินของเขาอ่ะสิทธิของเขาอ่ะจะบอกว่าเอาละทำไมมีเราก็ไม่จ่ายก็ได้เป็นกองทุนไปเลยอย่าง
ใช่ค่ะ
แล้วภรรยาภรรยาถ้าเกิดไม่ได้จดทะเบียนสมรสสามีไม่ได้จดทะเบียนสมรสถือว่าเป็นทายาทด้วยไหมคะ
นี้ก็ก็เออ
ไม่ได้ค่ะคืออย่างนี้ถ้าภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสไม่ใช่ไม่ใช่ทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งภรรยาและลูกนะคะแต่ถ้าเขาไม่จดทะเบียนสมรสแต่เขาไปจดทะเบียนรับรองบุตรบุตรก็เป็นทายาทตามกฎหมายแต่
ครับ
อืม
ถ้าผู้ประกันตนเป็นผู้หญิงเนี่ยบุตรถือว่าเป็นทายาทตามกฎหมายเพราะเขาคลอดเองใช่ไหมคะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนกับฝ่ายชายค่ะเพราะฉะนั้น
ใช่ อืม
กรณีที่จะเป็นบุตรของฝ่ายชายได้ก็คือหนึ่งจดทะเบียนสมรสสองจดทะเบียนรับรองบุตรสามศาลสั่งให้เป็นบุตรค่ะมีสามกรณีค่ะ
อืม
อืม
นี่ผมฟังท่านรัตดาพูดแล้วนะครับท่านครับ ถ้าท่านพอจะมีเวลานะท่านทำเป็น TikTok นะนะเอาแต่ละประเด็นประเด็นไปผมเชื่อว่าจะมีคนติดตามท่านเยอะจริงๆท่าน
ใช่น่าจะ ใช่เอาสั้นๆเนี่ยอย่างที่ท่านอธิบาย่เราเนี่ยง่ายมากๆเลย
ใช เนาะทำทำ TikTok แล้วก็ไปแต่ละตอนแต่ละตอนแต่ละตอนนะ
ค่ะ
อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สามไล่ไล่ไล่ไปเนี่ยนะท่านเกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมความรู้เนี่ยเพราะยังมีคนไม่รู้อีกเยอะครับท่านครับผมก็เป็นเรื่องที่ว่าไม่รู้นะเนี่ยถ้าถ้าเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะได้สื่อสารไปที่ทางประกันสังคมว่า เราต้องให้ความรู้กับผู้เอาประกันตนด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่านั่งบ่นอยู่ว่าถูกหักอีกแล้วเดือนนี้ประกันสังคมเจ็ดร้อยห้าสิบโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โทรโทรไปก็ติดต่อไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์เจ้าหน้าที่
อะไรอย่างเงี้ยนะเราต้องให้ความรู้เขาด้วยเขาจะได้
สายแน่น
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราว่าการประชาสัมพันธ์ของประกันสังคมเนี่ยเข้าถึงทุกทุกที่แล้วนะคะคือเราพยายามเจาะเจาะว่ากลุ่มไหนที่เราจะให้ข้อมูลทางวิทยุหรือทางทีวีหรือทางแผ่นพับหรือทางอะไรหลายๆช่องทางที่เราพยายามให้ผู้ประกันตนแต่อย่างว่านะคะคือผู้ประกันตนเนี่ยถ้าไม่ถึงสิทธิ์ตัวเองก็ไม่อยากจะรับรู้อะไร
เออ ครับ
นะคะ
ใช่
พอถึงสิทธิ์ตัวเองถึงจะอ้าวอันนี้มันเป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะคือคือ
ใช่ ฮะสับสนขึ้นมาเลย
ตามไม่ได้ว่านะเราไม่ได้ว่านะคือคือจริงๆแล้วเป็นแบบนั้นตัวเราเองเหมือนกันถ้าสรรพากรถ้าเราไม่เสียเงินเราก็ไม่ไปศึกษาว่าเสียยังไงหักอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะเช่นเดียวกันเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องการประชาสัมพันธ์ไม่ใช่จุดเดียวแต่เวลาเขาไปติดต่อสำนักงานทางน้องก็จะอธิบายให้เขาฟัง
ครับ อืม ครับ อ่า
เนี่ยอาดาเชื่อว่าที่เขาไปรับเงินล่วงหน้าหรืออะไรเนี่ยน้องอธิบายให้เขาฟังหมดแล้วแต่เขาเห็นรายการคุณถนอมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะมาถามต่ออย่างนี้นะคะแต่จริงๆ
อืม เอาให้แน่ใจอะอยากได้คำตอบที่ต้องการเออใช่
เอาให้แน่ใจจริงๆใช่ใช่จริงๆเจ้าหน้าที่ไม่กล้าทุจริตเพราะมันอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดอะค่ะ
ใช่คือบางทีเราก็เจอคนที่มาถามเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยนะเขามีรายการที่ไหนเขาไปถามมาหมดแล้วแต่ไม่ได้คำตอบที่ถูกใจ
ใช่ค่ะ อยากจะหาคำตอบที่ถูกใจเขา
อ๋อ
เออเพราะเพราะว่า
จ้า
ไปเรื่อย
คำตอบที่ถูกต้องมันมีคำตอบเดียวไปถามใครก็ตอบตรงกันหมดแต่ไม่ถูกใจอ่ะทำไมเราไม่ได้ทำไมไม่ได้พยายามจะไปถามให้ที่ให้เราจะได้ด้วยอ่ะ
ๆใช่ค่ะ เอา
แล้ว
ใช่ใช่
แบบที่เรา
มันก็จะ
ถูกต้อง
เอาแบบที่เราอยากได้
ไม่ได้ใช่ นะ โอเค
ถูกต้องค่ะถูกต้องก็ยินดีนะคะยินดีที่จะให้ข้อมูลทั้งหมดเพื่อทำความเข้าใจกับผู้ประกันตนจะได้ไม่พูดปากต่อปากว่ามีแต่เสียเงินไม่ได้รับอะไรอย่างนี้เราก็ยินดีที่จะรับฟังทุกฝ่ายค่ะว่าจะมาปรับปรุงการประชาสัมพันธ์เราอย่างไรอะค่ะ
ใช่ใช่เข้าใจเลย อืม ครับผมขอบคุณคุณพี่รัตดานะครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ